เวะวะ วะ
อ่ะมาใหม่มาใหม่ไฟตกนะสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาใหม่อีกหนึ่งรอบเด็กๆได้ยินครูบอมชัดเจนไหมลูกตอนนี้
ชัดเจนครับ
ชัดค่ะ
โอเคข้อที่หนึ่งไปด้วยก็ไม่เสียเวลานะ <laughs> ข้อหนึ่งยอมเสียสละ สิ่งจำเป็นเพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองเราเรียกว่า เปิดไมค์ตอบได้เลยลูก <laughs> ไฟตก
ขายข้าวหน้ารอด
ข้อหนึ่งตอบอะไรนะทวน
ขายข้าวหน้ารอดค่ะ
หาผ้าหน้ารอด
ขายผ้าเอาหน้ารอดนะครับข้อที่สองทำสิ่งที่ยากเกินตัวเอง
ชิงโคกขึ้นภูเขาครับ
เข็นครกขึ้นภูเขาโอ้นะนอกจากนี้เข็นครกขึ้นภูเขาแล้วยังมีงมเข็มในมหาสมุทรแล้วก็ฝนทั่งให้เป็นเข็มด้วยที่แปลว่าทำเรื่องยากนะครับเกินความสามารถเกินกำลังที่จะทำได้ ข้อสามงานค้างพอกพูนมากขึ้นเราเรียกว่า
โอ้เลย
อะไรนะ
พอขางหมู
ดินพอกหางหมู นะ
ให้เพื่อนโชว์ครู
แล้วว่าดินพอกหางหมูนะครับ เด็กๆเนี่ยไม่ว่าจะเปิดออนไซต์เรียนที่โรงเรียนหรือเรียนออนไลน์ก็ไม่ควรจะทำตัวเป็นดินพอกหางหมู ข้อที่สี่ครับการทำความดีแต่ไม่มีใครเห็นเราเรียกว่าคนที่
ทองหลังคาครับ
ปิดทองหลังพระนะไม่ใช่เกาหลังพระปิดทองหลังพระ ข้อที่ห้า สองฝ่ายมีความเผ็ดร้อนไม่ยอมกันสู้กันไปสู้กันมา เราเรียกว่า
ดาวรถต่อฝึกครับ
ขิงก็
ข้อห้านะลูก
โชว์เลยโชว์โชว์โชว์
ตอบอะไรดี
ขิงก็รา
เป็นหนังเรื่องเป็นหนังเรื่องหนึ่งอะครู
ใช่ขิงก็ราข่าก็แรงนะถ้าเป็นชื่อหนังจะเป็นชื่อหนังขมิ้นกับปูนอันนั้นก็แปลว่าไม่ถูกกันเหมือนกัน
มันเป็นชื่อหนัง
นะขมิ้นกับ
ตากับโคก
ไม่เคยดูเรื่องนี้
ปูน
กับครู
วรฤทธิ์เกิดทันหรอหรือว่าคนที่บ้านบอกว่ามีหนังเรื่องนี้
แต่น้องติดมากเลย
หนังเรื่องอะไรครับครู
หนูเกิดทันแล้วก็ดูติด หนุกมากเลย
ว่า ขมิ้นกับปูน
ไม่เคยดูครับครูแต่ก่อน
โอ้เป็นสองบ้านไม่ถูกกัน
หนุกมากเลย
แต่ก่อนดูแต่การ์ตูนนะครู
อ๋อ
พวกชาวเด้อ
ข้อที่หก
ใจผมแตกสลายห้าโมง
ข้อที่หก เมื่อหมดอำนาจความชั่วร้ายที่ทำไว้ก็ปรากฏขึ้นมา
มีใครตอบไหม
เรียกว่าอะไร
น้ำลดต่อผุด
น้ำลดต่อผุดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ต่อไปมาไปที่ข้อ7ที่เราค้างไว้เมื่อกี้ ข้อที่7คือบัวสลังหวะใช่ไหมทำผิดแล้วก็ระแวงกลัว
นะครับ
ใช่ค่ะ
คนอื่นจะรู้ ข้อที่8การที่คนคนหนึ่งทำสิ่งยากๆพร้อมกัน2อย่างหรือหลายๆอย่างสุดท้ายล้มเหลวทุกอย่างเราเรียกว่า
จับปลาสองมือค่ะ
จับปลาสองมือ หลายๆคนนี่เดี๋ยวครูบอมทำให้ดู หลายคนบอกว่าครูบอมครับจับปลาสองมือไม่ดีหรอกครับมีปลาเราจับสองมือยังไงก็สำเร็จเนี่ยจับแน่นเลยจริงๆแล้วไม่ใช่จับปลาสองมือคือ อย่างนี้ ข้างละมืออย่างนี้นะแล้วปลามก็หลุดไปทั้งคู่นะ เป็นอุปกรณ์การสอนจากถุงยา ข้อต่อไป
มันไม่หลุดหรอกครูถ้าเราฆ่าปลาก่อนครับ เราฆ่ามันก่อนมันก็ไม่หลุดหรอกครู
ข้อที่9หาผลประโยชน์ใส่ตัวเองอย่างสบายๆแต่ว่าคนอื่นน่ะลำบาก
ทำนาบนหลังคนค่ะ
ใช่เอาเปรียบคนอื่นนะเอาเปรียบคนอื่นนะคนอื่นลำบากเราสบายเราเรียกว่าทำนาบนหลังคน ข้อที่10คนในบ้านคนสนิทหรือพวกเดียวกันคิดทรยศกันเอง
เรือเป็นหนอนค่ะ
เกลือเป็นหนอนปกติเกลือมันเป็นเกลือแต่อยู่ดีๆเกลือมันก็กลายเป็นหนอนแสดงว่า มันผิดปกติความผิดปกตินั้นเปรียบเทียบได้กับ คนทรยศ
ใช่
ข้อต่อไปลูก ข้อที่9ไปแล้ว ข้อที่10ไปแล้ว ข้อที่11พูดหรือทำขวางขวางขัดคนอื่นในการสนทนาหรือพาคนอื่นออกนอกเรื่องเราเรียกว่า
ชักใบให้เรือ
ชักใบให้เรือเสียนะเหมือนกับว่าเขากำลังแล่นเรือไปตรงๆอยู่ดีๆก็ไปดึงใบเรือให้มันเปลี่ยนทิศทางพอเรือใบเรือมันกินลมเรือมันก็เขวไปทางอื่น
เสียค่ะ
พอมันเขวไปทางอื่นสิ่งที่ตามมาก็คือ ผิดเส้นทางเหมือนกับคนที่เขากำลังพูดพูดพูดอะไรกันอยู่เหมือนเรือไปตรงๆมันก็จะมีอยู่หนึ่งคนที่คอยทำให้ออกนอกประเด็นออกนอกเรื่องหรือพูดขัดคนอื่นทำให้บรรยากาศเสียนี่เขาเรียกว่าชักใบให้เรือเสีย12ตื่นตกใจง่ายไม่คิดให้รอบคอบก่อน
เสีย
กระต่ายตื่นตูมครับ
กระต่ายตื่นตูมอันนี้เราเจอกันบ่อยใช่ไหมตื่นเต้นตกใจวีดวายกระตู้บูทั้งที่เรื่องมันอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ร้ายแรงถึงขั้นนั้น หมดแล้วคำพังเพย12ข้อเด็กๆหยิบชีตมาอีกหนึ่งใบ นี่ หยิบชีตมาอีกหนึ่งใบลูกเป็นเรื่องสุภาษิตคำพังเพยนั้นเป็นคำที่กล่าวขึ้นลอยๆแล้วก็มีความหมายในเชิงเปรียบเทียบต้องคิด ความหมายตีความหมายก่อนหนึ่งครั้งหนึ่งขั้นแต่สุภาษิตพูดออกมาแล้วเป็นคำสอนนะคะเป็นคำสอนเพื่อเตือนสติอะไรบางอย่างไปดูนะ เขาบอกว่าสุภาษิตอะไร แปลว่าทำความดีย่อมได้ดีตอบแทนอุ้ยย่อมมีไม้เอกด้วยนะทำความดีย่อมได้ดีตอบแทนถ้าทำชั่วก็จะมีแต่สิ่งร้ายๆเข้ามา
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วค่ะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ทำมั่วๆได้เต็มครับ
แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ลอกเพื่อน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำมั่วได้เต็มทำไม่เป็นลอกเพื่อนนะ
ฮ่า ทำมั่วๆได้เต็ม
ล้อเล่นล้อเล่น ต่อไปข้อ2เวรสนองเวรกรรมสนองกรรมทำสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นตอบแทน เราเรียกว่า
กงเกวียนกำเกวียน
กงเกวียนกำเกวียนนี่เดี๋ยวครูบอมวาดรูปให้ดูหนูรู้จักเกวียนไหม
รู้จักค่ะ
เกวียนเนี่ยมันจะเป็นล้ออย่างเงี้ยมาแล้วก็มันก็จะมีดุมเกวียนตรงกลาง แล้วมันก็จะมีซี่ล้อแบบเนี้ยถูกปะล้อเกวียน
เหมือนล้อมอไซค์อะครู
ใช่ใช่เหมือนล้อมอเตอร์ไซค์ครับทีนี้ครูบอมจะบอกหนูว่า
แต่เป็นไม้ครับ
ฮะ
แต่เป็นไม้ครับครู
ครับผมใช่ถูกต้องครับลูก กงเกวียนกำเกวียนนะคำว่ากงเกวียนตรงเนี้ยกงอ่ะหมายถึงวงล้อด้านนอกกงคือตรงนี้
มันนี่
ซีไอตัววงล้อด้านนอกเรียกกงเกวียนส่วนกำเกวียนอ่ะเดี๋ยวครูบอมเปลี่ยนสีนะ เอาเป็นสีน้ำเงินกำเกวียนเนี่ยกำคือตรงนี้ลูกที่ซี่ล้อที่มันเอามือจับแล้วกำได้กำเกวียนที่มันเป็นซี่ล้อ เขาบอกว่าเป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าทำดีเธอก็ได้ดีนะทำชั่วเธอก็ได้ชั่วนะเวรกรรมย่อมสนองตัวคนผู้ทำเอง เวลาวงล้อกงเกวียนอ่ะมันหมุนไปกำเกวียนมันก็จะไปตามใช่ป่ะมันจะหมุนไปพร้อมๆกันใช่ไหมมันเหมือนกับว่าถ้าเธอทำไม่ดีอ่ะความเวรกรรมความชั่วมันก็จะตามเธอไปเหมือนกับ กรรมติดตัวเหมือนกับกงเกวียนกำเกวียนที่มันหมุนไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันนี่เขาเปรียบเทียบเอาไว้
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ข้อต่อปุย ใครมาลูกสวัสดีเตชินโอเคครับ นะข้อต่อไปลูกเตชินเอามาจดตามนะ คนที่ชอบประทุษร้ายผู้อื่น ประทุษร้ายต่อสิ่งที่สูงกว่า ตัวเองย่อมได้รับผลร้ายอะไรเนาะ
ถมน้ำลายรดฟ้า
ทำร้ายสิ่งที่สูงกว่า ข้อนี้ตอบ
ถมน้ำลายรด
ถมน้ำลายรดฟ้า แบบทำแล้วอะถมน้ำลายรดฟ้าถมน้ำลายก็คือแบบถุยน้ำลายอะขึ้นฟ้าปิ้ว สุดท้ายน้ำลายก็แปะโดนหน้าตัวเองถูกปะตามแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหม ทำอะไรเขาสุดท้ายตัวเองก็ได้รับผลเองเลยถมน้ำลายขึ้นฟ้าสุดท้ายน้ำลายจะลดหน้าตัวเอง ข้อที่สี่ลูกลงทุนก็หวังเพื่อผลประโยชน์ตอบแทน ขายของก็ต้องเอากำไร
หว่านพืชหวังผล
หว่านพืชหวังผลนะหว่านพืชหวังผลก็คือหว่านเมล็ดพืชไปก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนกลับมา ข้อที่5ครับผมมีโอกาสทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตนก็ให้รีบทำซะ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
มีโอกาสก็ให้รีบตักตวงรีบทำคือน้ำขึ้นให้รีบตักเพราะว่าถ้าน้ำลดเมื่อไหร่โอกาสหายไปจะไปท่าน้ำไปตักน้ำก็ตักไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำหมดแล้วนะ
ไม่เจอ
ข้อที่ 6 เกิดเรื่องเสียหายแล้วมาป้องกันทีหลังไม่ยอมป้องกันไว้ตอนแรก มาคิดแก้ปัญหาเอาตอนหลังเราเรียกว่า
วัวหายล้อมคอก
วัวหายล้อมคอกอย่างเช่นข่าวที่เพิ่งมีเมื่อ 1-2 อาทิตย์ที่แล้วลูก ข่าวที่มีคนขับมอเตอร์ไซค์ชนคุณหมอแล้วตายอ่ะ เห็นป่ะสุดท้ายเราก็มารณรงค์มาวาดเส้นทางม้าลายมาทำช่องการจราจรใหม่เพื่อป้องกันคนข้ามถนนจะถูกรถชนตายเนี่ยแบบนี้เรียกว่าวัวหายล้อมคอกไม่ยอมทำระบบให้ดีตั้งแต่แรกนะครับ
อ้อ อ่า
ต่อไปข้อที่7นะข้อที่ 7ทำตามความพอใจของผู้ที่จะได้รับผลโดยตรง
ฮู้
ทำความตามความพอใจ
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอน
ของผู้ที่ได้รับผล ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนทำตามความพอใจของคนที่จะได้รับผลสมมุติว่าครูบอมสอนวรลิศกับทินานันท์กับเตชินแล้วก็ OM OM ออมออมน่าจะเป็น ดาสันทัศน์ปะ หรือเปล่า เดา ครูบอมสอนพวกเราครูบอมรู้ว่าพวกเราเนี่ยนะ อยากเปิดเรียนออนไซต์ไม่เอาเอาใหม่ครูบอมสอนพวกเราเนี่ยนะ ถ้าครูบอมสอนแต่หลักภาษาเหมือนกับตอนแรกๆพวกเราก็เบื่อครูบอมก็เปลี่ยนมาเป็นสำนวนบ้างเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นบ้างแบบนี้นะแสดงว่าครูบอมอะตามใจพวกเราดูว่าพวกเราอยากได้อะไรแล้วก็ทำตามที่พวกเราอยากเรียนแบบนั้นแสดงว่าครูบอมกำลังปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ปลูกอู่ตามใจผู้นอนอู่แปลว่าเปล ยิ่งอยากได้มากที่สุดมักจะไม่ได้อะไรเลยอุ้ย ยิ่งอยากได้ยิ่งไม่ได้
โลภมากลาภหาย
ใช่โลภมากลาภหายอยากได้มากๆสุดท้ายวับหายวับไปกับตา
ไม้ปิดน้ำให้แม่หน่อยหลังบ้านไม่ลืมรถ
ไปปิดน้ำให้แม่ด้วยลูก ข้อที่9ต้องเห็นใจกันและกันนะต้องเห็นใจกันและกันนะ รู้ป่ะ เห็นใจกันและกันเราเรียกว่า
เอาใจเขาใส่
เอา
มาใส่ใจเราครับ
ยอดเยี่ยมมากวรลิศเอาใจเขามาใส่ใจเรา ข้อที่10นะครับจะทำเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะควรพยายามทำด้วยตัวเองก่อน ทำด้วยความสามารถของตัวเองอย่างที่สุดก่อน แล้วค่อยไปพึ่งคนอื่น
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนยอดเยี่ยมเลยนะทำด้วยตัวเองก่อนมันสุดความสามารถสุดกำลังจริงๆแล้วค่อยไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ข้อ11คนในบ้านไม่ดีจะชักนำให้คนนอกบ้านเข้ามาทำความเดือดร้อนหรือความเสียหายเอาได้ คนในบ้านไม่ดี จะชักนำให้คนนอกบ้านเข้ามาทำความเดือดร้อน
ผีบ้า ผีบ้านไม่ดีผีป่าก็พลอย
ใช่นะถ้าในบ้านไม่ดีเนี่ยนำความนอกบ้านเข้ามาทำให้เดือดร้อนก็เหมือนกับถ้าผีบ้านไม่ดีผีป่าก็เข้ามาคือถ้าผีคุ้มครองบ้านไม่ดีอ่ะผีป่าผีที่อื่นก็เข้ามารังแกคนในบ้านได้ เก่งมากนะเหลือกี่ข้อเนี่ย เหลือข้อเดียวปะ
ใช่ค่ะเหลือข้อเดียว
ข้อสุดท้ายของวันนี้ครับถ้าจะอยู่ด้วยกันนานๆให้ตัดความอาฆาตแค้นออกไป แต่ถ้าคิดว่าจะอยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียว ก็อพยาบาทกันไว้ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้เป็นการสอนให้ไม่พยาบาทกัน อะไรดี
รักยาวให้บั่นรักสั้นให้
รักยาวให้
ถ้าจะคิดจะรักกันยาวๆจะผูกสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันยาวๆให้บั่นบั่นในที่นี้คือให้รู้จักเอาสิ่งไม่ดีออก รักสั้นให้ต่อแต่ถ้ารักกันนิดเดียว ก็ให้ต่อแบบให้ต่อความสัมพันธ์กันไปนี่ครบแล้ว12ข้อนะ วันนี้ไม่ยากเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ โอ้มีแนวโน้มนะครับเด็กๆจ๋ามีแนวโน้มว่าเราอาจจะได้เปิดเรียน ก่อนสอบสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้โรงเรียนกำลังทำ หนังสือส่งไปที่เขตนะครับเพื่อ ขออนุญาตเปิดเรียนกำลังดำเนินการอยู่อย่างไวที่สุดภายใน 1-2 อาทิตย์นี้อาจจะได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนอาจจะนะ ชั้นที่จะได้กลับมาแน่ๆจะมีป.1 ป.6 แล้วก็ม.2 เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยทำแบบสอบถามเกิน 70% ว่าอนุญาต ส่วนชั้นอื่นๆเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรเราอาจจะได้กลับมาเรียนกันก่อนสอบเล็กน้อยเนาะม.1 อาจจะนะใช้คำว่าอาจจะทีนี้
แน่นอนแน่นอนครับครู
เด็กๆครับ อย่าลืมทำงานทยอยส่งครูบอมนะใบงานนี้มี2ใบอาทิตย์นี้ ถ้าใครเข้ามาทีหลังแล้วทำไม่ทันจดหรือว่ามาเข้ามาก่อนแล้วจดไม่ทันเดี๋ยวครูบอมลงคลิปไว้ให้หนูก็ไปย้อนดูนะครับส่วนใครที่ ไม่สะดวกมาส่งพรุ่งนี้ก็สัปดาห์หน้าก็ได้หรือวันไหนที่ผู้ปกครองสะดวกก็ทยอยมาส่งนะครูบอมแผนดีขึ้นแล้ว
ครู สามารถตามงานครูได้ไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
สามารถตามงานครูได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทยอยตรวจให้นะครับอันนี้คุณแม่ใช่ไหมครับ
ผมเองจำไม่ได้อ่ะ
อะไรนะ
ผมเองครูยังจำไม่ได้อ่ะ
ก็หนูใช้ชื่อออมออมอ่ะครูจำได้แต่ชื่อจริงอ่ะ
ครูบอมครับผมยังไม่ได้ทำสักงานเลยครับ
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวครูบอมจะทยอยนะครับครูบอมจะทยอยตรวจแล้วก็บอกให้มาขานใบงานไหนบ้างเด็กๆตามในไลน์นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะทยอยบอกก่อนครั้งหนึ่งเนาะครูบอมถูกหมากัดโทษทีเพิ่งฟื้นไข้ นะ วันนี้ไปแล้วนะครับใครที่มาทีหลังเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเอานะใครไม่สะดวกส่งสัปดาห์นี้ก็ส่งสัปดาห์หน้าก็ได้นะครับขอบคุณเด็กๆทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ1/4อยู่ก่อน1/4
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อค่ะ
ทันไหม
อ่า